ที่ลาสพามัสเขาเล่นแบบเดียวกับเซลกิโอ บุสเกต ลาสพามัสให้บาเจติกตัดเกม แน่นอนครับ อดีตกองกลางของบาร์เซโลนาสไตล์การเล่นนี้นะครับ ถูกใจอาร์เนอร์สล็อต อาร์เนอร์สล็อตมีแผนที่จะมอบโอกาสในฤดูกาลหน้าในช่วงของพรีซีซั่น ให้บาเจติกเล่นในรูปแบบนี้ และจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ อยู่ที่บาเจติก นะครับ อยู่ที่บาเจติก ถ้าบาเจติกนะครับไม่ถูกพิจารณาก็มีสิทธิ์ถูกขายออกไปเช่นกัน แต่อาร์เนอร์สล็อตจะให้โอกาสในช่วงของพรีซีซั่นนะครับ สรุปประเด็นของบาเจติกยังไงต่อล่ะ บาเจติกได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอที่รัสพามัสนะครับ ด้วยการโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ดาวรุ่งวัย 20 ปีของลิเวอร์พูลนะครับ แน่นอนอาร์เนอร์สล็อตเปิดโอกาสให้โชว์ฟอร์มในช่วงของพรีซีซั่นแน่นอน หลังจากได้รับคำชื่นชมจากการ